ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมบัวเธอนะครับ วันนี้เราได้ทำตามสัญญานะ ก็คือการตอบคำถาม Q&A นั่นเองนะฮะที่เพิ่งอัปเดตมาล่าสุดตะกี้เนาะโอเค เราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะฮะผมอยากให้พี่เล่นกาวพีชอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคำถามนะ เป็นการเรียกร้อง แต่ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะทำแน่นอนนะ โอเค ไปคำถามที่สองเลย เอ้ยลืมบอกชื่อ คนแรกนะฮะคืออดนอน 1,000 ปีนะ ก็ไปคนที่สองกันเลยจาก FC Thailand พี่รู้จักพี่แป้งไหมก็รู้จักนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบดูนะ เพราะว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าแบบไม่ค่อยดูสองพี่ชอบ map ใน Roblox และเกลียด map ไหนอ๋อชอบ Slap Battle นะฮะ แล้วก็แบบคล้ายๆแบบแนว Slap Battle อะส่วน map ที่เกลียดนะฮะ ไม่ค่อยมีนะ แต่ส่วนมากจะเป็น map ติด bug อะสามเคยมีเรื่องท้อไหมก็มีอยู่แหละนะฮะสี่ตอนทำ YouTube รู้สึกไงบ้าง หิวเงินฮะ หยอกหยอกก็ทำไปเล่นๆนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าจะมีคนดูกดติดตามเยอะนะชอบริกโลไหม อันนี้ต้องถามเพื่อนผมนะ ชื่อไอหมี ไอหมีเนี่ยคือได้ยินริกโลแล้วก็ทีโพสทีไรนะมันแบบเหมือนวิญญาณออกจากร่างไปเลย โอเคนะครับ ก็จบคำถามแรกแล้วเนาะ เอ้ย จบคนแรกแล้วเนาะ คนที่สองดิ เออ ใช่ เราไปคนที่สามกันเลย จากไอ้ฝันเกมเมอร์ XD จะเรียกคุณฝันเกมเมอร์ XD แหละนะ แต่ผมสนิทกับมันเฉยๆโอเค ก็เข้าเรื่องเลยหนึ่งจะทำคอนเทนต์อื่นไหม ก็จะทำคลิปแนว cast map ต่างๆ นะ เนาะ ก็แบบเล่น map ต่างๆนั่นแหละสองเรียนโรงเรียนอะไรครับ ก็วัดอุดมรังสีเนาะ ก็อยู่ที่กรุงเทพแหละสามอายุเท่าไหร่14แล้วนะฮะสี่มีแฟนยังก็ยังไม่มีนะฮะ โอเคแล้วก็จากคุณฝัน FD ก็ตอบหมดแล้วนะฮะ เราไปคนต่อไปกันเลยนะฮะ จากภัทรกร หมอนมุ้ยก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะหนึ่งพี่เคยเติมเกมเยอะมากสุดเท่าไหร่ก็1,000กว่าบาทนะฮะ ก็ไม่รู้แหละเท่าไหร่นะสองพี่ได้เงินจากการทำ YouTube ไหมก็ได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังทำ YouTube ไม่เสร็จเลยยังเปิดรายได้ยังไม่ได้เลย โอเคก็ไปคนต่อไปกันเลย จากน้องนิวตันนะ พี่ชอบกินอะไรครับ I แบบ I like hamburger อังกฤษอ่ะ I like แบบ English food โอเค ก็คนต่อไปเลย <laughs> อะไรเนี่ยเราช่างมัน คนต่อไปจากสุภการสังดีเนาะพี่อายุเท่าไหร่ครับ อายุ14ฮะตอบไปแล้ว จาก Yes Sir เนาะถ้าพี่มีคนติดตาม1 ล้าน คนพี่จะแจก Robux ไหม มีแน่นอนนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็ดูก่อนแล้วกันว่าผมมีเงินเปล่า โอเค คนต่อไปนะครับ Mr. Dino Channel หนึ่งทำไมถึงทำคลิปแนวไกด์ มันได้แรงบันดาลใจจากไอ้คุณฝันนะฮะ แล้วก็แบบเห็นว่าแบบ ทำแล้วยอดวิวดีเนาะ แล้วก็มีสาระด้วยก็เลยทำไป สอง เคยท้อในการทำ YouTube ไหม เคยฮะ แล้วก็ตอบไปแล้วด้วย หนึ่ง พี่ชาวาวไหมครับ ไม่ฮะ ไม่เคย สอง พี่อายุเท่าไหร่ ตอบไปแล้วฮะ อายุ14เออปะจากคุณปาทุกเข็มนะฮะ เสียงเชี่ยอะไรมันเนี่ยโอเคช่างมัน คนต่อไป ชาเคิร์สดิสแลนด์443เนาะ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่กรุงเทพครับ เนาะ คนต่อมา พูน NP 3D นะฮะ พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อจริงชื่ออนุวัฒน์นามสกุลวิสัชนามนะ ส่วนชื่อเล่นชื่อน้ำ แล้วก็อยู่จังหวัดกรุงเทพนะฮะ โอเคคำคนต่อไป Fire in Sky TH Roblox นะฮะ ก็ พี่ชอบ map ไหนมากที่สุดใน Roblox ใน Roblox ก็ตอบไปแล้วฮะ แนว Slap Battle นะฮะ โอเค ต่อมาก็ Some Rain พี่เติมไปกี่บาทแล้วอ๋อประมาณ1,000กว่าบาทนะจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เช็คบ่อย โอเคนะครับ ก็จบกับการที่เรานั้นตอบ Q&A แล้วเนาะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมเข้ามาถามคำถามกับผมนะก็ ถ้าเกิดมี 3,000 sub หรือ 4,000 sub ก็อาจจะมีการแบบเปิด Q&A อีกนะฮะ ใครที่ตอบไม่ทันก็สามารถตอบได้นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อก็กลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็ กดซื้อกางเกงได้นะฮะ ไปละบุย